สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกันกับครูนพดลนะครับ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสนั้นในภูมิหลังแล้วเนี่ย ในก่อนปี 1789 นะครับในปีคริสต์ศักราช 1789 หรือก่อนนั้นเนี่ย ฝรั่งเศสเนี่ยคือชาติมหาอำนาจชาติหนึ่งในโลกนี้นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเข้าสู่การปฏิวัตินะครับเปลี่ยนจากระบบกษัตริย์นะครับ ให้มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนี้ ฝรั่งเศสในภูมิหลังแล้วเนี่ยนะครับโดยแต่เริ่มเดิมทีนะครับต้องเข้าใจเรื่องของพลเมืองกันก่อนพลเมืองฝรั่งเศสเนี่ยแบ่งออกเป็น3ฐานันดรนะครับ กลุ่มฐานันดรที่1ก็คือกลุ่มฐานันดรที่มีสิทธิจำนวนสิทธิมากนะครับได้แก่พระนักบวชอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ฐานันดรที่2นะครับคือฐานันดรจำพวกขุนนางนะครับและฐานันดรที่3นะครับคือสามัญชนคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งฐานันดรที่1และ2เนี่ยเป็นฐานันดรที่มีอภิสิทธิชนนะครับมีสิทธิพิเศษทางการเมืองทางการปกครองการเสียภาษีเนี่ย ดีกว่า ฐานันดรที่3นะครับคือชนชั้นล่างคือสามัญชนคนทั่วไปเนี่ยนะครับ โดยฝรั่งเศสเนี่ยมีสภาที่เรียกว่าสภาฐานันดรนะครับแต่เมื่อเข้าไปเลือกหรือทำกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย สภาฐานันดรเนี่ยก็มักจะไม่ได้เป็นปากเสียงแทนสามัญชนที่เป็นชนชั้นที่มีทั่วไปหรือมีมากในฝรั่งเศสนะครับแต่เป็นชนชั้นที่1ที่2นะครับฐานันดรที่1ที่2เท่านั้นที่จะมีอำนาจมากนะครับทำให้ เกิดความไม่เท่าเทียมขึ้นในสังคมฝรั่งเศสนะครับประกอบกันกับ ฝรั่งเศสในยุคสมัยนี้มีสงครามต่างๆมากมายนะครับจึงทำให้สูญเสียงบประมาณนะครับจำนวนมากไปกับการทำสงครามที่ชนชั้นสามัญชนเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับประกอบกันกับราชสำนักนะครับในสมัยพระเจ้าหลุย14 15อะไรพวกนี้นะครับ14นี้สร้างพระราชวังแวร์ซายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พระเจ้าหลุยที่16ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้เงินในราชสำนักเนี่ยที่ฟุ่มเฟือยมาก นะครับ ประกอบกันกับฤดูกาลการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรที่มันไม่ได้ผลความจนหรือความอัตคัด มันมากขึ้นนะครับจึงทำให้เกิดการต่อต้านการประท้วงขึ้น ประปรายในฝรั่งเศสนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือชนชั้นกลางนะครับได้แนวคิดในเรื่องของ การปกครองแบบประชาธิปไตย democratic หรือ democracy เนี่ยนะครับมาจากนักปรัชญาเมธีที่ ทรงอิทธิพลในสมัยนั้นนะครับ โดยทำให้มีการเรียกร้องประชาธิปไตยขึ้นในประเทศที่ใกล้เคียงนะครับเช่นประเทศอังกฤษนะครับและสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับจึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรแรงผลักดันแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดจะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองบ้างแล้วในฝรั่งเศสนะครับ เรามาดูเรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยจนถึงจุดที่แบบแตกหักจริงๆนะครับก็ สาเหตุสำคัญนะครับคือรัฐบาลของฝรั่งเศสเนี่ยถึงจุดล้มละลายนะครับโดย เสนาบดีคลังเนี่ยเสนอให้เก็บภาษีทางตรงจากประชาชนทุกคนโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับ แล้วก็ แต่อย่างที่ว่านะครับกฎหมายจะให้เก็บภาษีจากทุกคนเนี่ยชนชั้นที่1ชนชั้นที่2หรือฐานันดรที่1ที่2พวกพระขุนนางอะไรพวกนี้นะครับจะไม่ยอมเสียภาษีนะครับจะไม่ยอมเสียภาษีนะครับจึงทำให้ ไม่พอใจขณะเดียวกันนั้นพระเจ้าหลุยเนี่ยต้องเรียกประชุมสภาฐานันดรนะครับเพื่อเรียกเก็บภาษีเพิ่มแน่นอนครับมันจะต้องไปตกที่ใครล่ะครับนะมันก็ต้องตกที่กับพี่น้องประชาชนคนที่เป็นฐานันดรชนชั้นสามัญฐานันดรที่3ในช่วงเวลานะครับก็ประมาณเดือนพฤษภาปี 1789 นะครับก็มีการ สภาฐานันดรเนี่ยปิดประชุมนะครับซึ่ง ศาลฐานันดรที่3เนี่ยเขาไม่พอใจแน่นอนครับที่มีการปิดประชุมแล้วก็ แยกสภาฐานันดรแบบนี้นะครับเขาไม่พอใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ ความไม่พอใจเหล่านี้เนี่ยครับฐานันดรที่3เนี่ยรวมตัวกันก่อตั้งเป็น คณะที่เรียกว่าสมัชชานะครับสมัชชาแห่งชาติหรือ National Assembly นะครับ National Assembly จึงทำให้พระเจ้าหลุยเนี่ยเรียกทหารนะครับการเรียกทหารระดมเข้ามาปกป้องตัวเองเนี่ยของพระเจ้าหลุยเนี่ยพระเจ้าหลุยที่16นะครับทำให้เกิด ความหวาดระแวงความวิตกกังวลและการต่อต้าน นะครับการต่อต้านเกิดขึ้น จึงทำให้มีการทหารประจำการเนี่ยทั่ว กรุงปารีสแล้วก็พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย พระเจ้าหลุยนะครับพระเจ้าหลุยที่16นะครับ ก็ วิตกกังวลในเรื่องนี้นะครับรวมถึงการใช้จ่ายของพระองค์ก็ยังไม่ได้หยุดหย่อนนะครับการสนุกสนานเริง รำในพระราชวังนั้นก็ยังมีมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผู้แทน ของฐานันดรที่3ในกลุ่มสมัชชาเนี่ยนะครับก็ มีความเข้าใจว่าพระเจ้าหลุยเนี่ยจะต้องเอาคนเนี่ยมาปราบปรามตัวเองแน่นอนมาปราบปรามมาล้มล้าง จึงทำให้ สมัชชา เหล่านี้นะครับต่อต้านอย่างแรงขึ้นนะครับและในวันที่14กรกฎาคมวันนี้นะครับที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับ โดยชาวปารีสเนี่ยนะครับ มีการ เรียกร้องนะครับเรียกร้อง เดินขบวนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนำทัพไม่ใช่นำทัพหรอกนำคนเนี่ยที่มันอัดอั้นนะครับไป ประท้วงแล้วก็ทำลายคุกที่เรียกว่าคุกบาสเตียนะครับคุกบาสเตียจึงเป็นชนวนเหตุแห่งการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นแห่งการปฏิวัติฝรั่งเศสคือ14กรกฎาคม ปี1789นะครับ แน่นอนนะครับว่า นักเรียนคงเคยได้ยินคำขวัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับคำขวัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ มีอยู่ว่าเสรีภาพเสมอภาคแล้วก็ภราดรภาพ คำขวัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสนี่มันปลุกเร้าคนฝรั่งเศสนะครับให้มีจิตใจโหยหาวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งระบอบที่เป็นระบอบกษัตริย์แบบนั้นไม่สามารถตอบสนองระบอบ ฐานันดรแบบนั้นไม่สามารถตอบสนอง ความเป็นอยู่ได้มันพิสูจน์ตัวเองแล้ว ผลของการเปลี่ยนแปลงของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับโดยผลที่สำคัญที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิด การเรียกร้องนะครับให้มีการว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็ยกเลิกธรรมเนียมในเรื่องของการ สิทธิในการงดเว้นภาษีให้ของขุนนางเหล่า นักบวชอะไรเงี้ยนะครับให้ยกเลิกไปนะครับรวมถึงในเรื่องของ ให้ประกาศสิทธิความเป็นมนุษย์และก็ความเป็นพลเมืองของฝรั่งเศสนะครับเป็น คำประกาศที่เป็นลู่ทางหรือแนวทางนำไปสู่รัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากนักปรัชญานะครับพวกเอไลเทสนะครับนักปรัชญาที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในเรื่องของความรู้แจ้งความเท่าเทียมนะครับซึ่งได้รับความนิยมในยุคนี้นะครับโดยเสรีภาพเนี่ยโดยมีความหมายนะครับคือเน้นในเรื่องของเสรีภาพบุคคลความเป็นปัจเจกชนนะครับอันนี้ให้เจ้าเข้าใจอย่างนี้นะครับส่วนความเสมอภาค คือความเท่าเทียมกันตามกฎหมายไม่ได้มีฐานันดรที่1ไม่ได้มีฐานันดรที่2ไม่ได้มีฐานันดรที่3ที่จะต้องเว้นภาษีให้อย่างนี้ไม่ใช่คือต้องเท่าเทียมกันทางกฎหมายนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภราดรภาพภราดรภาพนี่หมายถึงความเป็น พี่น้องกันเห็นอกเห็นใจในความเป็นเพื่อนมนุษย์กันนี่คุณสรุปอย่างนี้เข้าใจง่ายนะครับก็จะทำให้เห็นว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันทำให้ สังคมฝรั่งเศสก้าวไปสู่นั้นแน่นอนครับมันต้องยกเลิกระบอบของกษัตริย์ที่ทำให้เกิด ความไม่เท่าเทียมนะครับพระเจ้าหลุยเนี่ยหนีนะครับ หนีไป ต่างประเทศนะครับแล้วก็จากนั้นนี่ก็ถูก ประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยตินนะครับ ประหารชีวิตด้วยเครื่องกิโยตินเนี่ยถ้าครูจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะ ประมาณ วันที่ 21 มกรานะครับ 21 มกราปี 1793 พระเจ้าหลุยถูกประหารด้วยเครื่องกิโยตินนะครับ จากนั้นเนี่ย ฝรั่งเศสนะครับก็เข้าสู่ยุคสมัยก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นประชาธิปไตย 100% นะครับก็ยังมีการต่อต้านการประท้วงมีอะไรอยู่แต่มันเป็นก้าวแรกที่ทำให้ฝรั่งเศส ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยของประชาธิปไตยนะครับการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ เกิดขึ้น จากความไม่เท่าเทียมกันนะครับความมีฐานันดร การใช้จ่ายของราชสำนัก แล้วก็ในเรื่องของ สงครามต่างๆนะครับและการสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยมันทำให้คนฝรั่งเศสที่เป็นสามัญชนเนี่ยไม่เท่าเทียมกันนะครับจนทำให้เกิดการปฏิวัติเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับปี 1789 นะครับ จนมี การทำลายคุกบาสเตียเนี่ยเป็นคุกที่คุมขังนักโทษทางการเมืองของฝรั่งเศสนะครับจึงเป็นวันเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยมีคำขวัญที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับคือเสรีภาพเสมอภาคแล้วก็ภราดรภาพ สำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากผิดพลาดหรือมีเสียงรบกวนประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ